เริ่มกันวันนี้ศาลปกครองสูงสุดพิพากษายืนตามศาลปกครองกลางให้ภรรยาและลูกของนายสมัครสุนทรเวชอดีตผู้ว่ากทมต้องจ่ายชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินกว่า ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทในคดีทุจริตรถและเรือดับเพลิงครับ ศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษายืนตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลางให้ภรรยาของนายสมัครสุนทรเวชอดีตผู้ว่ากทมและลูกชายขออภัยนะครับและลูกครับซึ่งเป็นทายาทมรดกชดใช้ค่าเสียหายแก่กทมกรณีทำความผิดเกี่ยวกับการจัดซื้อรถและเรือดับเพลิงหลังปปชชี้มูลความผิดว่านายสมัครร่วมกันกับบริษัทสไตเออร์เดมเลอร์พุกสเปเชียลฟาร์ซอยจำกัดของออสเตรียกำหนดราคาซื้อขายให้สูงเกินจริง ดังนั้นทายาทโดยธรรมของนายสมัครจึงต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงิน ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทพร้อมดอกเบี้ย เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี ห้าสาม จนถึงวันที่ สิบ เมษายน ปี สี่หก และดอกเบี้ยในอัตรา สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีบวกด้วยอัตราเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี หกสี่ เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จโดยให้ชดใช้ภายใน หกสิบ วันนับตั้งแต่วันที่คดีถึงที่สุดนะครับ